พบกับช่องเกสสู้ซ่าใช่ไหมคะน้องเกส
ใช่เลยค่ะ แล้วก็การ channel แล้วก็
ตอนนี้เรามีความยินดีค่ะ เราทำคลิปได้แล้วเราดาบเขาเผากันใช่ไหมคะน้องเก
ค่ะ
ส
กดติดตามพี่ด้วยนะคะเป็นเพราะพี่อยากได้เงิน เราได้หาไม่ได้อยากได้เงินหรอกอยาก
ปะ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 
อยากทำให้คลิปแบบให้แบบคนดู
ไปแล้วนะ
โอเคงั้นเราจะพาทุกคนไปขี่รถเล่นนะคะ
ไปดูกัน อยากเห็นควันน่ะ ไปแล้วนะ
หาควันนะคะทุกคน
โอเลตรงนี้ห้ามขับแรงนะ
ไปกันต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอุบัติเหตุ ดูดิ
คนเขาพากันกลับหมดแล้วค่ะทุกคน
โอ้รถตรงนี้หายหมดเลย
ระวัง
นี่ค่ะ
นี่เก็บ
เขาเผากันแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ
ไปอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ว่าอะไร
นี่เขามาทำที่อันนี้วาง
แล้วก็ไปเลย
ไปทางนั้นแล้วทางนี้
ค่ะอ่าทำไมต้องไปทางนี้เนี่ยไปทางนี้
ไปมันมีทางออกอยู่
แล้วก็กำลัง
ทำไมเกียร์ทางมาแคบๆล่ะ
ไปทางนี้นะคะหันเราเป็นตากล้องนะคะ เราต้องแบบนั่งด้านล่างนะ เรานั่งตรงนี้นะคะเนี่ยแบบตรงนี้
รถเยอะระวังด้วยนะ
ระวังด้วยนะคะ
มีรถไหมเกต
ไม่มีป่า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 วันนี้พอจะพวงใจสามัคคีจะไม่ปล่อย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมพี่ใบเตย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่เราก็จะไปหาควันนะควันพี่ว่าควันเขาน่าจะแบบลงไป
ไปไหนวะเมื่อกี้อะขนาดเห็นแล้วนะทำไมมันไม่มีควันอะหรือควันมันไม่มี
ไปเที่ยวขอเราไปดูก่อนนะคะน้องหมา
มันเป็นไปไม่ได้นะเผาแล้วมันไม่มีควัน
บ่มี
ต้องมีคนสิ
ไม่มีค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
ไปให้ทุกคนนะพอต้องไปดูให้ได้
ไปดูให้ ก็ไม่มีค่ะ
พอแล้ว พอแล้วทำภารกิจ
แต่ได้กลิ่นนะ
แดด
พอแล้วทำภารกิจ
แต่ได้กลิ่นนะ
ไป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 
แต่ว่าได้กลิ่นนะ
ฟังไม่ออกทุกคนมันไม่เห็นเลย
เราตัดคลิปไปตอนนั้นอะ
เฮ้ย
น้ำพ่อดูไม่มีเลยปะ
หรือว่าผีตายโหงรถใหญ่มาแล้ว
ปะพอ แพ้ล้มเหลวเดี๋ยว
อ้าวปอยบอกว่าผีตายโหงเหรอ
พอต้องกลับแล้ว
เดาเอานะเพราะว่ามันไม่มีควันผีปกติมันจะมีควันนะผีบ้านเราอะ
เฮ้ย
ใช่ใช่แต่ตอนนี้มันไม่
ใครตายอะ
ก็ยังมาทางรถเยอะ
ญาติเยอะจัง
ว่าไปเธอปล่อยรถมันหลาย
จะที่ไปจังใดคนยังอุตสะอุตสะว่าแม่นรถติดโควิดบอกว่าไป
<laughs> กูจะ ทุกคนค่ะตอนเราก็กำลังเดินทาง
ว่าเขาติดหรือเขาว่าติดเด้นี่
บรรยากาศบนท้องฟ้านะคะทุกคน กล้องมันสั่นนะ
ไม่มีควันอ่ะ เหมือนผีแต้งเลย ถ้าผีปกติมันจะมีควันนะ
แล้วปล่อยลูกได้ยังไงอ่ะ
เดา
เดา
เอาก็จริงๆนะขขนาดของแย่หมู
วันนี้พ่อจะไปทางลัดกันนะคะ
อืมควันเลย
เออ เขาบอกว่าถ้ามันมีขวัญแสดงว่าเป็นผีที่มีความดี ถ้ามันบ่มีขวัญเป็นผีบ่มีความดี
เย้หมูอ่ะก็ดีแหละนะ
ฮะ
อ่ะแต่ก็ไปเลยนะคะ
เก๋อย่าไปทางลัด ขี่ดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง ก็รู้ว่าคนขี่ไม่แข็งอยู่
อันนี้เราตัดไปถึงบ้านก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ
แล้วเจอละสปีดได้ปะเนี่ย
บ่ต้อง speed เดี๋ยวแบตมันเบิด
แบตก็เจอเหลือแปดสิบ
อืม โอ้ยค่ะโอ้ยปล่อยปล่อยชี้เข้าไป
ปอยลมเสียนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ยทุกคนคะตอนนี้ตากล้องจะล้มแล้วค่ะ โอ้ย
ปอยอารมณ์เสียดูสิปอยไม่คุยด้วยเลย
ขี่เข้ามาค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย